สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มาเรื่องหลังออกกล้องหน้ามองไม่ชัด วังตะไคร้ วังตะไคร้มีอะไรมีน้ำตกมีที่เล่นน้ำมีล่องเรือล่องแก่ง ได้แต่พูดไปดูกันดีกว่า ก้อนหินสวยนะครับจะดู อันนี้บริเวณน้ำนะฮะน้ำใสเลยด้านล่างจะเห็นว่าหินแถวนี้จะเป็นหินใหม่ หิน ดูจากไกลๆแล้วในน้ำด้วยน่าจะเป็นหินจากธรรมชาตินะครับ ฝั่งนี้มีการเช่าห่วงยางด้วย ขึ้นไปครับ ครับเดี๋ยวผมว่าผมเดินไป ข้างหน้าดีกว่าเดี๋ยวใต้สะพานเนี้ยจะมีที่ยืนอยู่ได้เดี๋ยวผมจะถ่ายจากมุมข้างบนให้เพื่อนๆดู น้ำใสจริงๆครับน้ำใสมากเลยแต่จะมีเสียงฟู่หน่อยไม่เป็นไรหรอกผมใช้ไมค์ละ อันนี้ไม่ได้ตื้นนะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนอันนี้ไม่ได้ตื้นนะ แต่น้ำใสวิ่งเลยเหมือนตื้น เดินไป สร้างมุมมองใหม่จากใต้สะพานครับแต่ไม่ลงไปในน้ำหรอกเปียก พอดีผมไม่ได้เตรียมชุดที่จะเปลี่ยนมาด้วย น้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยว พอสมควรเลยครับ ตรงนี้มีก้อนหินใหญ่นะฮะ ข้างหน้า ใส่ลงไป นี่แค่ด่านแรกเท่านั้นขั้นแรกเท่านั้นด้านในของ น้ำตกวังตะไคร้ยังมีอีกนะครับ ครับเมื่อแยกมาจาก สิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวมาดู มีคุ้งน้ำอีกตรงนี้เป็นแยกน้ำมีคุ้งน้ำมาด้านไหน เดี๋ยวลงไปดูตรงนั้นดีกว่า ชุ่มฉ่ำจริงครับผม ด้วยบรรยากาศเนี่ยตอนนี้มีฝนปรอยๆด้วยมั้งครับเลยรู้สึกว่าบรรยากาศชุ่มฉ่ำมากแต่ตรงนี้น้ำลึกนะ ไม่ค่อยมีคนลงมาเล่นคงไม่เหมาะกับการที่จะลงมาเล่นน้ำบริเวณนี้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเสี่ยงไปเดิน ตรงรากกิ่งไทรให้ดู ตกไปด้วยกันนะฮะเดี๋ยวกล้องเปียก โอ้โห จากด้านบนล่องแก่งก็อยู่ด้านบนนู่นแหละครับผม ทิวน้ำสายนี้เหมาะกับการล่องแก่งจริง น้ำใสจริงๆครับ ใกล้ๆกับสะพานทางเข้านะครับมี ร้านไอติมร้านหนึ่ง เป็นไอติมกะทิสดนะครับผม มีกะทิสดรวมมิตรมีหลายแบบเลย คุณลูกครับสวัสดีครับ
ว่า
มีแบบไหนมั่งครับไอติม
ไอติมผมจะเป็นกะทิสดฮะเป็นกะทิโบราณรสชาติของไอศกรีมผมก็จะมี2รสชาติก็คือวันหนึ่งเราจะบังคับให้ลูกค้าทานทั้งคู่ไปด้วยกันนั่นคืออีกฝั่งหนึ่งคือมะพร้าวเผาออกรสชาติมะพร้าวเผาอีกฝั่งหนึ่งจะออกรสชาติมะพร้าวอ่อนหรือกะทิสด
ครับผม มะพร้าวนะครับ ครับผม
ก็ขายมาตรงนี้40 ปีแล้ว
ก็ตอนนี้มี แบบไหนมั่งครับคุณลุง
ของเรามี ถ้วยโคนขนมปังนะฮะราคาจะ20
ครับ
บาทซึ่งถูกมาก
ครับ
ถ้วยก็ไซส์ขนาดนี้กรุงเทพไม่มีขายขายได้เฉพาะนครนายกที่เดียวแล้วก็จะมีไซส์ของเด็กนะครับอันนี้10 บาทครับ
แบบโคนเล็กนะครับ
แบบคนเล็กฮะ10 บาทเราก็ขายได้เพราะว่าเราทำเองขายเอง
ครับผม แล้วก็มี ลุง ทำเองเลยเหรอครับ
ครับทำเองขายเองงาน handmade
ที่จริงอ ยากตามไปดูที่บ้านฮะแต่ว่าก็คงค่ำแล้วแหละ งั้นผมขอเลือกขนมปังแล้วกันนะครับ
ครับข้าวเหนียวมันลูกชิดใส่ได้ทุกอย่างเลย
ครับผมงั้นผมใส่ทุกอย่างแล้วกันครับ
โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวดูว่า
ขั้นแรกใส่ข้าวเหนียวลงไปก่อนนะครับผม
ฮะในราคา20 บาทคุณได้ทานอะไรบ้างฮะเข้าใจนะ แล้วก็ดูว่าในกรุงเทพยังขายไม่ได้เท่าผมที่ขายในสถานที่ท่องเที่ยวในวังตะไคร้แบบนี้นี่คือหน้าตาที่เราใส่แล้วฮะ ที่ผมตักขึ้นมานี่ทานแล้วจะรสชาติเหมือนมะพร้าวเผา ฮะจะมี ความเป็นกะทิมันเพราะไอติมแท้เนื้อไอติมต้องเนียน แล้วก็สู้ กับอากาศภายนอกได้และจะไม่
อันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้คือมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนนะครับรสมะพร้าวอ่อน
ฮะแล้วมันจะไม่ละลายเร็วเวลาเราขายให้ลูกค้านะครับ
ครับ
เราจะใช้วิธีไอติมโบราณจริงๆจะต้องใช้นมข้นฮะ กับถั่วลิสงจะขาดกันไม่ได้ ส่วนช็อกโกแลตที่เราเอามีมานี่เพื่อ เอาใจเด็กๆในราคา20 บาทนะครับ
ที่จริงผมก็ยังไม่โตนะฮะ
ฮะนี่ฮะในราคา20
เดี๋ยว
บาท
ตอนนี้ผม ครับขอบคุณขอบคุณครับ
ครับ
นี่ผมได้ไอติมมาแล้วนะ
ฮะ20 บาทลองดูครับ
ครับ แล้วเมื่อกี้เพื่อนๆก็เห็นผมจ่ายตังค์นะไม่อร่อยผมบอกไม่อร่อยนะ
ครับ ครับ
อร่อยผมบอกอร่อยนะครับคุณลุง
โอเค
ชิมใกล้ๆเลยนะโอเค
ลองทาน ลองทานดูทั้งสองฝั่งเลย
ฝั่งนี้คือ
มันหอมอะไร
ดมก่อน
มะพร้าวเผาหรือมะพร้าวอ่อน
อันนี้มะพร้าวเผาครับ
ครับแล้วถ้าหันกลับไปทานอีกข้างหนึ่ง
ใช่มะพร้าวอ่อนเฮ้ยลุงทำได้อ่ะ
อ่ะ
ดู ปริมาณ
ถูกไหมฮะ
ดูปริมาณ
อ่า
ครับขอบคุณมากครับคุณลุงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราเดินชิมกันต่อแต่อร่อยจริงๆนะมาถึงนี่ก็ต้องได้กินนะ
คุณ คุณเป็นเจ้าที่สี่ที่มาไลฟ์สดและเพจร้านผมเนี่ย
เดี๋ยวไปด้านในครับผม อ๋อครับ <laughs> เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ตั้งแต่วันที่13มาเลยคุณเป็นเจ้าที่สี่ที่เขามาไลฟ์สดเพจผมเนี่ย
อ๋อเจ้าที่สี่แล้วนะขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมนี่เรากำลังอยู่ด้านบนของแอ่งเมื่อกี้นะครับ ลงไปได้ไงเดี๋ยวลงไปด้านล่างดีกว่า ดูทางลงก่อนทางลง อยู่ข้างในแล้วก็อีกฝั่งจะมีคนข้ามไปเล่นกันอ๋อมีน้ำพุอยู่ตรงฝั่งด้านล่างผมครับ ตรงนี้เป็นน้ำลึกนะครับ โหลื่นจังเลย น้ำเรื่อยๆ เราจะเห็นว่ารถจะวิ่งได้สองฝั่งนะครับด้านที่ผมขับมาเมื่อกี้ทางนี้นะฮะแล้วก็จะอ้อมไป ฝั่งน้ำตก ฝั่งลำธารอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปฝั่งโน้นบ้าง ครับผม ส่วนด้านหน้ามีชื่อว่าสวน12ราศี นะครับ ก็อยู่ในอุทยาน วังตะไคร้เหมือนกันครับ สองราศีแล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำตกจำลองขึ้นมาด้านบนก็จะเป็น เนินเป็นฮิล เล็กๆมีคนเดินขึ้นไปด้วย ตัวนี้เป็นสวนกุหลาบมีสวนดอกไม้ครับ สองราศีมีราศีอะไรบ้างอ่ะ ดูกันเอาเองแล้วกัน แต่ครบ12แหละ อันนี้ด้านในคือเราสามารถเอารถวิ่งได้ตรงอยู่ตรงทางออกพอดีนะครับผม ตรงนี้จะเป็นศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติก็คือเราจะเห็นป่า เป็นป่าเบญจพรรณด้วยนะครับ ห้าป่า ป่าอะไรบ้าง ถ้าผมอยู่ก็ป่าเถื่อนด้วย